งานคริสต์มาสเริ่มแล้วนะคะ ฟังเพลงก่อนนะคะสักเพลงค่ะ เคยหลงเชื่อว่ากามเทพแผลงสอน ตอนครั้งก่อนผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟัง บอกเราว่ามีตัวตนใช่จะอยู่ตามลำพัง มีหญิงบ้างชายบ้างเท่าเท่ากัน เขาร่อนเร่หาคนที่พรากจากรัก เอาสอนปากรักปลูกแล้วผูกติดกัน ก็เกิดครั้นในดวงใจ อยู่ที่ใดก็ตามทัน เป็นเพราะความรักนั้นเรียกมาหา วันหนึ่ง ได้เจอชายหุ่นสำอาง เขามีทุกอย่างเราเริ่มรักพอได้สบตา กามเทพคงส่งเข้ามา ครั้นพอเราได้พูดได้จา หลงรักเป็นบ้าไปในทันที แต่เขากลับลับไปคลายไม่สงสาร เป็นแผนการหรือกามเทพตัวดี ส่งคนหลอกชอบลวงเรา ให้เราเศร้ามานานปี กามเทพจูจี้โกหกเรา แต่เขากลับลับไปคลายไม่สงสาร เป็นแผนการหรือกามเทพตัวดี ส่งคนหลอกชอบลวงเรา ให้เราเศร้ามานานปี กามเทพจูจี้ โกหกเรา